มันเล่นแว็กนะ แต่ผมไม่ให้เล่น แต่ผมไม่ให้เล่นครับผมส่วนมึงที่มึงทำแว็กซาน่าอันสุดที่รักของกูอย่างนั้นหรือ flick ไหมมี flick เปล่ามาเรียบร้อยที่แตกเออนี่แหละที่กูต้องการมึง ulti ใส่กูเลย อืมเป็นไงล่ะ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งครับผมที่มี skin เข้ามาใหม่ เมื่อไม่นานมานี้นะไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมก็เป็น skin ประจำซีซั่นนะครับผม นั่นก็คือ Hylos นั่นเองนะครับผม The Hylos นะฮะตัวนี้เป็นเซนทรอนะอืมเป็นเซนทรอครึ่งคนครึ่งม้านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเขาดีกว่านะ เวลาเราจะไปดูว่าเออประเดิมนี่มันซื้อยังไง มันต้องเสียยังไงเสียเท่าไหร่นะครับ บางคนไม่รู้บางคนรู้นะ คนที่เล่นแบบเล่นเฉยๆบางคนก็ไม่รู้ไง ราคาถูกมากนะ ให้กดเข้ามานี่ครับผม กดเข้ามาตรงเพชรนะครับ เพชรตรงนี้นะปึ๊บเราเข้ามาที่ประเดิมครับผมอ่าประเดิมที่สามนะประเดิมซีซั่นสามสิบสี่นั่นเอง ตัวนี้ฮะหน้าตาโคตรหล่อเหลานะครับ เป็นแบบชุดป่าหน่อยชุดชนเผ่าอะไรอย่างนี้นะ ให้อารมณ์เหมือนกับเราแบบเอ่อตอนแรกผมคิดว่าเป็นมาไอทินมาอะไรนะมาฮิวด้าใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ฮิวด้าเฉยเออไม่ใช่ฮิวด้านะใช่ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ อันดับแรกถ้าเราเติมมาเท่าไหร่ก็ได้นะไม่ใช่เท่าไหร่ก็ได้ เติมยี่สิบเพชรอ่ะเติมยี่สิบเพชรเราได้ฟรีๆไปเลยครับผมกรอบซีซั่นนี้ครับผมเป็นกรอบประจำซีซั่นนะครับผมฟังดีๆนะเผื่อไม่เข้าใจนะครับผมกรอบประจำซีซั่นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น skin skin ประมาณหนึ่งร้อยเพชรนะกดซื้อหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมอันนี้อันแรกไม่ไม่ต้องซื้อหรอกกดได้เลย ขอแค่เติมนะครับขอแค่เติมตามเงื่อนไขนะไฮลอตนะครับผมมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเพชรเนี่ยไอตัวนี้มันเป็น skin ประจำซีซั่นหรือ skin ประเดิมนะครับประเดิมประเดิมซีซั่นเนี่ยสามสิบเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเขาดีกว่านะเข้าไปที่ฮีโร่นะฮีโร่ไปที่แทงครับผมที่แทงเลื่อนลงมานิดนึงนะครับผมนี่เห็นไหมขึ้นมาเลยอ่ะดูครับนี่คือหน้าตาของเขานะไฮลอตครับผมก็ลักษณะเป็นแบบเหมือนดั้งเดิมนะแต่ว่าจะออกสีเข้มหน่อยผิวเข้มหน่อยนะครับผมอ่าไม่ว่ากันนะดีไซน์ผมสีส้มนะโอ้ขวานเป็นรูปเหมือนหัวกะโหลกอะไรสักอย่างนะแล้วก็สีสวยมันเหมือนกับเป็นมรกตนะครับเป็นหยกเหมือนหยกเลยนะอืมเท่เท่สวยสวยครับผมสวยและราคาหนึ่งร้อยเพชรผมว่ามันโคตรจะถูกแล้วก็แตะต้องได้เนาะอ่าแบบว่าคุณมีเงินนิดหน่อยก็ราคาเป็นเงินจริงก็ไม่เท่าไหร่นะผมก็แล้วแต่ร้านเนาะแต่ถ้าพูดตามความตรงแบบตามตรงๆแล้วเออตามตรงแล้วคือถ้าพูดตามตรงแล้วคือมันเป็นแบบว่ามันดีนะครับราคาถูกนะดีไซน์สวยมาดูที่ skin ดั้งเดิมดีกว่าเนาะ skin แรกๆแบบว่าเออไม่ไม่ลองมาดูที่แบบไม่มี skin นะเนี่ย อันนี้คืออันนี้คือแบบไม่ไม่ใส่ skin นะครับดั้งเดิมนะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม เป็นไฮลอสมีเขายูนิคอร์น ผมขาวนะครับ เออแค่นั้นแหละ ส่วนทวนทวนที่ถือก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ขวานไง ก็ก็ดูดีดูดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ แต่ผมชอบอันนี้สวยอันนี้สวยกว่าจริงๆดูมีมิติเยอะเลยอะเออ เนี่ยดูมีมิติมากๆใน แต่พอเห็น เห็นตรงนี้เหมือนกับคนขาสั้นขาลีบ <laughs> มันเป็นม้าโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูไอเทมมันก่อนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูไอเทมมันก่อนนะครับผม <coughs>
You've heard about my past?
อืม อ้าวทุกคนครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าไอเทมของไฮลอสแล้วนะครับผม ไฮลอสที่ผมจะเล่นในเกมนี้นะครับผมจะเล่นเป็นป่านะครับเล่นเป็นป่านะครับผมไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าเนาะ เล่นยากครับผม อ่ะโอเคบิวไอเทมตามนี้นะครับผมเนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้าเกาะนะครับถ้าเจอเวทเยอะหน่อยหรือสองตัวขึ้นไปก็ออกเป็นรองเท้าตัวนี้นะครับผม เนี่ยรองเท้ามหาอึดนะฮะตัวนี้จะช่วย ลด ซี ซี นะครับแล้วก็ต้านทานเวทนะ เนี่ยแล้วก็ออกเป็นเอ่อเสียงแห่งสายลมนะครับตัวนี้จะช่วยในการฟาร์มเราต้นเกมนะครับผมช่วยฟันจึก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 แล้วก็วิ่งเร็วนะครับ ต่อมาก็เพิ่มความอึดนิดหน่อยด้วยโล่ผู้พิทักษ์ครับผมตัดเลือดนะ เอ่อมีความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะมีมานาให้ด้วยคือดีเวอร์ตัวนี้ดีเวอร์ นะ ต่อมาเป็นตัวนี้เลยครับผมเคียวกัดกร่อนตัวนี้ก็จะใช้ ในการฟาร์มเหมือนกันแล้วก็ ทำความเสียหายใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ stack ตีเร็วนะ stack ตีเร็วแล้วก็ทำให้เราได้ damage เพิ่มขึ้นหรือเปล่าตัวนี้ เอ่อมันจะความเร็วเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มีเอ่อนี่ไงกัดกร่อนการโจมตีปกติจะได้รับ กายภาพเพิ่มเติม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยแปดสิบ แปดสิบแต้มนะแล้วก็ ทำการชะลอศัตรูนะมัน slow ศัตรูด้วยนะครับ เนี่ยต้องอธิบายให้เข้าใจไง ต่อมาเราอยากจะวิ่งเร็วอยากจะวิ่งให้ทันแล้วก็แบบตีรัวๆใช่ไหมเราก็ต้องมีเกราะตัวนี้ครับผมนี่ เกราะพลังสิงห์นะฮะเราเรียกกันว่าเกราะกระดูกกันเนาะตัวนี้นะครับมันจะมีพลัง พลังป้องกันยี่สิบ ยี่สิบสามเนาะมีเลือดหกร้อยแล้วก็มีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหลักๆก็คือยิ่งเราตีศัตรูด้วย skill หรือว่าโจมตี ธรรมดานะโจมตีปกติหรือโจมตีด้วย skill เนี่ยจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม เนี่ยเนี่ยตามนี้นะครับ เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ สี่วิ มี stack ของมันด้วยนะ แล้วคราวนี้ก็มาอันสุดท้ายเลยครับผมเป็นดาบล่าปีศาจนะครับดาบดำนะครับที่เราเรียกกันประจำว่าดาบดำนะครับดาบล่าปีศาจตัวนี้เป็นดาบที่นักยิงจะออกบ่อยๆนะ เพราะมันจะตีเข้าเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ เลือดของ เอช พี สูงสุดศัตรูนะครับดังนั้นก็คือตัวเนี้ยเวลาเจอแท้งนะครับอันนี้สู้ได้นะครับเราสู้ได้อ่า ได้ยิ่งศัตรูเลือดน้อยๆหรือเป็นตัวบางๆนี่ก็ยิ่งสนุกหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม อ่าส่วน Emblem Emblem นะครับ Emblem มาดูกัน Emblem ของผมจะใช้เป็นนักฆ่านะครับผมมันจะเพิ่มทะลวงประยุกต์อ่าก็คือเจาะเกาะประยุกต์เจาะเกาะเวทเจาะเกาะกายภาพประยุกต์ก็คือรวมๆหมดนั่นแหละนะครับแล้วก็การโจมตีแบบปรับได้ครับผมอ่าโจมตีโดย skill หรือโจมตีปกติอะไรก็ว่าไปก็มีเพิ่ม damage เข้ามาสิบแต้มนะประมาณนี้ แล้วก็เคลื่อนที่เร็ว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันดีตรงเคลื่อนที่เร็วนั่นแหละครับผมแล้วเราก็เอาชิ้นแรกมาเลยเป็นเคลื่อนที่เร็ว นะครับ อันต่อมานะเพิ่มเป็นเอาเงินนะเอาเงินเพราะว่าเราจะฟาร์มเงินฟาร์มให้ทันนะเน้นเลยบอกเลยว่ามันฟาร์มช้าดังนั้นต้องฟาร์มให้ทันราคาของต้องถูกครับผมไอ้ตัวเนี้ย ลดราคาสินค้าในร้านค้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ก็ลดเยอะนะเอาจริงๆครับผม ต่อมาเพื่อความเคลื่อนที่เร็วออกตัวนี้ครับผม อ่ารองเท้านะครับผมก็คือพลังควอนตัมวันนี้จะช่วยในการฟื้นฟูเลือดนะครับ เอช พี ให้กับเราถ้าเราตีศัตรูนะปริ้งเด้งขึ้นมานะครับทำให้เราเคลื่อนที่เร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับ อ่าถ้าเกิด โอเคครับผมตามนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมว่าเล่นป่ามันเล่นยังไงนะ ว้าในที่สุดเราก็เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยผมจะอัพเป็น skill สองมานะครับผมสำหรับไฮรอสสายป่าของเรานะครับ แล้วผมก็แบบเออเลือก item มาก่อนเลยชิ้นแรกผมจะเอาเป็นเสียงแห่งสายลมนะ ช่วยในการฟาร์มต้องหา item ที่ใช้ในการฟาร์มให้เร็วนะครับผมหา stack ตีเร็วอะไรประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะไปกวน buff ป่าแล้วครับผมสำหรับฟังโก้ของเรานะครับ เนี่ย ว่า skill skill สองของไฮลอสเนี่ยมันช่วยทำ damage เป็น ดี พี เอส นะครับผมค่อยๆทำไปเรื่อยๆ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 นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น skill หนึ่งเนี่ยมัน damage ก้อนเดียวแบบเหมือนจะ burst แต่มันไม่ burst นะคือมันโป้งก็จริงแต่มันทำแค่ stun หลักๆปัจจัยของมันคือ ซี ซี ครับผม เราเอาไว้ไล่ครับผมเราไว้ไล่แทงจึ๊ก stun แล้วเราก็ตีต่อด้วย skill สองนะครับผมเปิด skill สองตีจะทำให้เราตีแรงขึ้นแล้วก็ฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยเป็นไง อันนี้เราไปดูดิ ไปดูน้องกระหล่ำปีไม่ทันแล้วแหละ <laughs> มันอยู่กันเยอะเหลือเกินนะครับผม เออตาก่อนหน้านี้ผมเล่นก็ลัดได้อยู่นะ ว่าศัตรูเขาแบบเลี้ยงดีนะฟังโก้เขาแบบตึงๆ รีบฟาร์ม ฟาร์มยังไงก็ได้ให้เราเวลสี่ครับผม เปิด ulti ไล่ได้นะเพราะมันมี slow เดี๋ยวเราเร่งฟาร์มครับผมตอนนี้ ulti เราก็ยังไม่ได้นะหลังจากขึ้นไปเลนบนเมื่อตะกี้นี้ครับผมอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีการล้วงเกิดขึ้นนะครับผม ไอตัวใหม่นี่เล่นติเล่นตาไหนก็ต้องเจอเนาะอืม นาทีนี้มันเป็นตัวที่แบบ ค่อนข้างมีความพริ้วไหวนะ ไม่เป็นไรโอ้ยวาง trap ด้วยเว้ยรอเล่นเต่าก็ได้ฮะ
Stronger.
รอรอซัดอ้าวมันเข้ามามันรู้มากซะด้วยนี่นี่ นี่เรียบร้อยเรียบร้อยสวยๆครับผมสวยๆลากมากินลากมากินสวยๆเลย อ้าว ulti ได้พอดีเลยครับคราวนี้ศัตรูนี่จะเล่นเต่าช้าขึ้นนะเพราะว่าเราได้ทำการเก็บป่าของเขาไปแล้วนะแต่ถ้าเป็นตัวละครปกตินะอย่างเช่นอาจจะเป็น assassin ตัวอื่นที่เป็นป่าอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าเออเราเราเปิดเต่าได้เลยนะครับผมช่วยกันจบ fight ต่อแต่เราเล่นต่อไม่ได้เพราะว่า คือเรามีแต่ความอึดนะทำ damage เราไม่สามารถตีเต่าได้ทันเวลานะครับแป๊บเดียวป่ามันก็เกิดแล้ว อ่ะมอดครบก็เริ่มฟาร์มป่าเราแล้ว มันก็อยากเกิดแล้วแหละถ้ามอดครบเกิดก็มีประสิทธิภาพที่ดีเขาเรียกว่าเกมเราก็จะ ดูได้เปรียบมากขึ้น อ่าเร็วๆหน่อยสิ skill ulti ของเราเนี่ยมันเพิ่มเลือดให้ด้วยนะเวลาเราอยู่ในพื้นที่ของ ulti นะครับผม แล้วก็ passive ของตัวไฮลอสเนี่ยครับผมตัวไฮลอสเนี่ยไฮลอสเนี่ยมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ passive ในการใช้อ้าวไม่ทันเว้ยอือหืออือหือ ใหม่ข้างหลังข้างหลัง มันจะเอา mana ของเราเนี่ย skill ของเราเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ mana ใช่ไหม พอเราไม่ไม่มี mana ปุ๊บมันจะเปลี่ยนไปใช้เลือดแทนเอาเอาเอาแรงอยู่นะแรงอยู่นะหมายถึงมึงอะแรงอยู่นะ <laughs> มึงแรงอยู่นะลูกพี่ใจเย็นๆนะ โอ้โห เดี๋ยวรอก่อนถ้าเล่นเป็นสายป่าแล้วออก damage กายภาพนะบอกเลยว่า มันจะไปเก่งตอน late game ครับผมกลางเกม late game นะ เล่นมาหลายแมตช์มากโคตรมัน
Protect my people.
มาละผมเคลียร์เลนให้ พอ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  เอา stack ตีเร็วอาจจะเปลี่ยนเป็นเพียงสายลมดีไหมก็ไม่มั่นใจ เออเอาตีนั่นแหละ ทีมเรามีซีซีมีอะไรครบอยู่นะค่อนข้างดี เนี่ยเร่งฟาร์มครับ ตามตัวไป
You shall become
เออเฮ้ยดึงโดนว่ะดึงโดนว่ะเอาต่อดีครับผมต่อมันเลยไปไหนพี่ไปไหนขอเล่นต่อหน่อยในพุ่มน่ะไม่โอ้โหในพุ่มมันเล่นหลังนะ มันเล่น back นะแต่ผมไม่ให้เล่นแต่ผมไม่ให้เล่นครับผม ไม่ให้เล่นหรอกฟรังโกนะ น้องฟรังโกจังอ่ะ ผมมันเล่นสุดว่ะ มันเล่นสุดว่ะไอตัวใหม่เล่นสุดว่ะ อะไรวะกระแทกหน้าแหกหน้าแหกหน้าแหกมึงมึงเล่นสุดเมื่อกี้มึงทำแว็กซาน่าอันสุดที่รักของกูอย่างนั้นหรือนะครับผมเรียบร้อยครับผม ตัว mage ตัวซีซีผมเลยนะ วันนี้ผมมาโซโล่นะผมบอกไว้ก่อน <laughs> โซโล่นะ คือในทีมผมมันมันเขาเรียกว่าไม่ใช่ทีมประจำนะสำหรับคลิปนี้นะผมเพราะว่าเรามีเราเล่นโซโล่ก็ต้องลุ้นเอาว่าทีมเราจะเจอทีมเล่นเก่งเล่นเป็นหรือว่าเล่นเข้าใจหรือเปล่า นี่เราไล่ต่อครับผมไล่ต่อวู flicker เลยครับผมเสีย flicker ผมขาด skill หนึ่งไหมถ้ามี skill หนึ่งน่าจะตามได้อยู่
Charge forward
อันนี้เราเบรกไว้ก่อนนะครับ
and fear nothing.
อ่าคราวนี้ผมได้กลับมาทำการฟาร์มเลน buff red ต่อนะครับผมไม่ใช่ฟาร์มเลนดิฟาร์ม buff red ให้เสร็จก่อนอ่าข้างบนเริ่มจะโดนอีกแล้วเหรอ <laughs> ใจเย็นๆนะ เออ
Protect my people.
เก่งอยู่หรอกชูนะเก่งอยู่หรอกอ้าวเอามึงฟาร์มฟาร์มไปเลยไปไปเป็นเสียงสายลมครับผม จริงๆถ้าออกถ้าออกตัดเลือดก่อนก็ดีนะโล่ผู้พิทักษ์อ่ะมันจะช่วยลดความเร็วโจมตีศัตรูได้ด้วย แต่ไม่เป็นไรเราออกขอตีขอฟาร์ม
I will only
ให้เร็วให้ตีเร็วก่อน
when there is peace.
อะไรวะ อะไรวะเป็นไงล่ะมึงกูได้ล้านแล้วเปิดตีเข้าไม่ได้ว่ะเพื่อนแตก
Stay near to me.
ใจเย็นนะต้องดูเชิงดูเชิงเอ้าเพื่อน
Stronger.
เอ้ยเอ้ยมันทำแว็กซาน่าครับผมมันทำแว็กซาน่าผมมันทำแว็กผมมันเอามันโดดไปหลังโดดไปหลังมันโดดไปหลังเว้ยโดดไปหลังเว้ยเออโยนมาดิโยนมาดิเคลียร์เคลียร์เลนเคลียร์เลนเราต้องพยายาม <laughs> รับรับ creep ให้เพื่อนก่อนเพื่อนเลือดไม่มีมารับ creep อะไรต่อ flick ไหมมี flick เปล่ามาเรียบร้อยงี้แตก <laughs> เรียบร้อยครับผมโอ้โหมันจะมาซ้อนมันจะมาซ้อนอ่ะไอตัวใหม่มันจะมาซ้อนอ่ะนี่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 ฟังโก้แล้วก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยหมายถึงก็ยั่วยุเก่งเหลือเกินเอามันตรงนี้เลยไหมอ้าวเฮ้ยโดน stun โคตรนานอือหือใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนได้จ้าอูเรียบร้อยกันตรงนั้นเลยครับหลักๆแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะโดน damage จากป้อมเยอะนะครับผมเพราะว่าซีซีคือโดน stun ของเซเลน่านี่คือแบบจุกๆดักทางนี้ยิงไปก่อนแม่ตามมานะแต่ว่าไม่ตามดีกว่ารอเล่น
Protect the fairy forests.
โดนไหมนั่นน่ะ
Protect my people.
เฮ้ยผมเห็นชูรี่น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 ี่ <laughs> ชูรี่จังฟังโก้ของเราออก damage นะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าเออเขาแบบ damage แรงหรืออะไรเงี้ยช่วยช่วย damage ให้ได้เยอะขึ้นนะนะเพราะว่าป่าก็เป็นแท้งไงออก damage ก็สู้ยากนิดนึงแต่จริงๆออกออกแท้งไปเลยผมว่ามันก็ช่วยทำให้อึดนะทีมมันดูแข็งขึ้นนะครับทีมดูแข็งขึ้นไอ้ฟังโก้ skin สวยอ่ะอืม อะไร อะไรเพื่อน เอามึงจะมึงยังไม่จบอ่ะมึงยังไม่จบจริงๆใช่ไหมมึงจะต่อใช่ไหม
You shall fear me.
โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยเยอะจังวะโอ้โหโอ้โหไม่มีใครมาเลย แต่ก็โทษเขาไม่ได้ครับเมื่อกี้เพราะว่า
Outsider.
จากใน minimap นะผมมองดูว่าเออเพื่อนเราอยู่แว็กซน่ากับเอ่ออะไรนะชูอ่ะเออนั่นแหละ อยู่เลนบนน่ะ ก็คิดว่ามันจะวิ่งโถมมาแล้วก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะช่วยตัดตัดให้อะไรเงี้ย ช่วยไปเดินดักให้ เดินปิดให้ ได้ไหมวะมึงโถมขนาดนี้ต้องได้แล้วไหมเออ stun โอ้โหแบบสองดอกเต็มๆทุกคนมึงมึงคิดดูมึงคิดดู รำคาญสุดๆเซเรน่านี่แบบ โคตรน่ารำคาญเลย
Stay
สองครั้งเต็มๆอ่ะเซเรน่าเนี่ยมึงโยนแม่นมากครับผม
stronger.
เออเอามันสักทีดูเอาเอานี่นี่กัดกูเถอะ ulti ดิ ulti เพื่อน ulti เออนี่แหละที่กูต้องการมึง ulti ใส่กูเลยอืมเป็นไงล่ะ ยังไงต่อเพื่อนตอบมาสิตอบมาสิตัวใหม่เออนั่นแหละ บอกเลยต้องการอย่างนี้แต่ไม่ต้องการเซเลน่าเซเลน่ามันนานกว่า ulti
Fear.
ของฟังโก้ซะอีกนะผมรู้สึกอย่างนั้นได้เลย ฟังโก้ ulti ยังไม่นานเท่าของเซเลน่า stun นะ skill สองมันด้วยซ้ำมั้งใช่ไหมไม่รู้ดิจำไม่ได้ <laughs> โอ้น่าเกลียดมากเลย
Rest.
เอาต่อครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายนะผมว่ามันแตกเหมือนกันนะตัวนี้ตายแล้วแหละ รอดไหมล่ะ ยังไงรอดอีกเหรอ เฮ้ยมึงเดินเดินเส้นนี้เดินผิดเส้นหรือเปล่าเดินผิดเส้นหรือเปล่าเดินผิดเส้นหรือเปล่าเพื่อนเอ๋ย โดนผิดมันเดินผิดเส้นแล้ว <laughs> ปั๊บกลับหน่อยฮะเดี๋ยวไปเอาเลือดเอามานาก่อนแล้วก็มาฟาร์มต่อ
When there is
แต่เพื่อนจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนนะใจเย็นๆนะอันนี้คือกลับมาเฉยๆนะเพื่อน แค่มึงไปฟาร์มข้างเลนบนเลนล่างมันก็จะโอเคนะอ่าเอาได้อยู่เหรอ <laughs> เอาได้อยู่ก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่าถ้าเกิด นานว่าแล้วตัว ไปไหนไปไหนยาโฮเยยายือเรียบร้อยครับผม ของแท้เด้ มา ผมเห็นคุณอยู่ตรงนี้กัดกูเถอะอ้าวมึงต่างคนต่างดึงเว้ยต่างคนต่างดึงเว้ยเอายังไงเอายังไงเอายังไงพี่โอ้โหเตะแล้วเตะอีกเตะแล้วเตะอีกเอ้ย ของแท้เลยดึงมาสตันหนีกูไปไหน หนีข้าไปไหนจิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไมนี่ครับผม เฮ้ยจะแตกเอาให้แตกดีมากดีมากสับไปอีกสับไปอีกอันติไม่ให้หนีตึ๊บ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 กูโดนสตันอีกแล้ว อะไรมันจะสตันบ่อยขนาดนี้คือเพื่อนอยู่เยอะแยะชูก็อยู่ต่อหน้าต่อตามันไม่โดนวะเฮ้ยแล้วมันทำไมต้องโดนแต่เพราะเราด้วยโหโดนทุกรอบนี่ก็แตกทุกรอบเหมือนกันนะสตันนานมาก <laughs> โอ้โห เล่นยากเลยแหละ เอายังไงยังไงยังไงยางยางใจเย็นใจเย็น เออเพื่อนอยู่กันเยอะแยะโดนอยู่คนเดียวอ่ะอืม <coughs> เดี๋ยว เออเอาสิครับเอาสิครับเข้าเลยเตะไปเตะไปยังไงยังไงสิเฮ้ยไม่โดนมารอบนี้ดีใจว่ะอ่าเอากูเครียดแค้นมึงมากเครียดสุดเครียดจริงเครียดจังเอาให้มันสุดเอาให้มันสุดครับผมไปแล้วเว้ยหูโอ้โหกลับดีกว่ากลับดีกว่าโอ้โอ้โอ้ โอ้เอาใหม่ <laughs> ดันสุดครับผมดันสุดเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากเลยนะตอนนี้ <coughs> โอเคฟาร์มฟาร์มฟาร์มดูดูการฟาร์มผมพับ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  เลนล่างก็มีเลนบนก็อยู่อ้าววิ่งใส่เลยครับ แตกกระเจิง <laughs> มันรีบไปหาจังหวะซ่อนตัวอะไรเงี้ยมันรอดึงตัวบางไงเออแต่ถ้าเป็นของเรานี่ถ้าหนึ่งคนอ่ะโอเคมันดึงลุมได้แต่ว่าศัตรูมันไม่อยู่หนึ่งคนไงอาจจะไม่แตกในทีเดียว
My people.
หาชูก่อนไม่มี เคลียร์ไป อ่าชูอยู่แถวนี้เมื่อกี้มันโยกไปทางนู้น เยอะว่ะเยอะเกินไอ้สัตว์เยอะเกินมึงเกินไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โอ้โหโยนมาอีก เอาเลยเพื่อนมันเห็นอยู่เนี่ยมันวางกับดักไว้ วางกับดักไว้ เออเพื่อนเข้าขนาดนี้แล้วมึงต้องเข้าแล้วเพื่อนเอ้ยจอเห็นเข้าขนาดนี้แล้วให้เขาหน่อยเออ ดาบดำมาแล้วว่ะ ดาบดำมาแล้วว่ะ กัดกูเถอะอันตีไหมอันตีมาเออดีมากดีมาก เพื่อนไม่อยู่บอกแล้วว่ามัน skill ไม่นานไหนล่ะ ขาดอะไรอีกขาดอะไรอีก นี่ไงชูชูรีชูโรชูราวมาแล้วเออไม่เอาต่อไปเข้าป้อมแล้วว่ะ เซน่าก็ไม่อยู่ บอกแล้วไงเออมันมีปัญหาแค่นั้นแหละ จริงมันไม่มีอะไรเลย มีปัญหาแค่เซเลน่าตัวเดียวอะ stun นานเกินไป ulti ฟังโก้ยังไม่นานเท่ากับเซเลน่านะ เดี๋ยวดูจะฟาร์มให้ดูอ่ะเดี๋ยวฟาร์มให้ดูครับผมนี่ดู ก็ถือว่านานอยู่นะ มาช่วยตีสักนิดสักหน่อยดิ อย่าเพิ่งเข้าดิเพื่อนไปยืน warp ดูเลือดกูดิ แทงก็เอาไม่อยู่นะต้อง warp กลับบ้านแล้วเนี่ย เย้ยเกือบโดน โอ้โห เกือบแล้วอีกนิดเดียว เออได้อยู่ได้ชูอยู่ไหม อาจจะเปลี่ยนของไหมออกดาบฉะดีเปล่า ไม่ไม่ต้องออกหรอกมั้งเราเล่นสายอย่างนี้เลย ถลุมมันเข้าไป
Outsider.
เออ เฮ้ยมันดึงเดี๋ยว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  เออดึงโดนว่ะอ้าวจบเลยมึงจบเลยงานนี้อ้าวโอ้ยโดนสาบเมื่อกี้สาบหิน มาดีเพื่อน เฮ้ย ulti ช่วยเพื่อนเหรอ ulti ช่วยเพื่อนก็แตกคู่ไปเลยครับ ulti ช่วยเพื่อนครับตอนนี้ฝ่ายศัตรูดีแตกสี่แล้วเราควรที่จะไปเอาหลอดได้แล้วเพื่อน นี่นี่ดูดูมัน โอ้โห ถ้ายืน
You cannot beat me.
trade นานๆนะผมบอกว่าเราเราเนี่ยได้เปรียบแต่ศัตรูมันไม่ยอมไม่ยอมหรอกมันเป็นสาย assassin กึ่ง fighter มันก็ทำ damage แล้วก็หนีทำ damage แล้วก็หนีก็พอ
You shall fear me.
เฮ้ยส่องอ่ะ เพื่อนคืออยากเอาอยู่นะเอาหลอดแล้วก็จบนะ
I will only rest
เอาโดนแล้วเว้ย โดนแล้วเว้ย
when there is peace.
ถอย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  อยากให้ตีหลอดไม่ตี อยากให้ตีหลอดไม่ตีทำอะไรกัน ทำอะไรกันเอ้ย
Charge forward.
ดึงโดนไหมเฮ้ยได้ว่ะเอาดิได้ก็เอาสิโอ้โหผลักกูออกอืมนี่โอ้ดึงโอ้โหเข้าป้อมด้วยจบแล้ว ยังไงยังไงซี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 โอ้โหมีตายเกิดด้วยมีตายเกิดด้วยว้ายโอ้ยโอ้โห โอ้โหเยอะเยอะเยอะมากเยอะมากโอ้โห อะไรวะเนี่ยเอ้ยมันโยนแล้วโยนอีกโยนแล้วโยนอีกดักหน้าดักหลัง มันตีหลอดมันตีหลอดเพื่อนมันตีหลอด เพื่อนกูไม่เคยตีหลอดหรอกมีแต่มันอะ
You shall fear me.
ตีหลอดอืมไอ้ยมันมันแค่มันแค่แบบว่า ตีเฉยๆนี่หว่า ตีให้ดึงไว้เฉยดึงให้เรามา มันมาแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Stay near to me.
กูจะทำยังไงดีเพื่อน เอ้ยจะเข้าดีไหมเนี่ยอุ้ยเยอะจัง
You shall become stronger.
เยอะจัง เฮ้ยกูเอาเซเลน่าดีกว่าเอาเซเลน่าได้ไหมไม่ได้โอ้เยอะ จริงแล้วแบบเมื่อกี้มันก็ไม่ควรเข้านะครับแต่ว่าผมก็เข้าไปเพราะว่าผมก็คิดว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็หนีไม่ได้แล้ว <laughs> มันแอบมาเดินโดนโดนพุ่มมาด้วย เออวิ่งใส่เซเลน่าดีกว่าแต่ก็ไม่นึกว่าจะโดนซีซีหนักหนาสากัน จนไม่สามารถตีได้ เออมันได้หลอดแล้วก็ต้องยอมเขาแล้วครับทีมเราไม่ ไม่ทำการฟาร์มไม่ทำเอ้ยไม่ไม่ทำการช่วยกันเอาหลอดนะตั้งแต่แรกจนปัจจุบันนี้นะ เนี่ยดูศัตรูเขายังเอาหลอดนะครับผม
Charge forward
เนี่ยต้องพิจารณาตัวเองนะ
and fear nothing.
การเล่นนะครับผม แล้วบอกแล้ว รอก่อนนะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
Outsider,
หาจังหวะดีๆก่อน
now and tremble.
ต้องรอจังหวะศัตรูพลาดครับผม เราถึงจะเล่นได้ ศัตรูไม่พลาดเล่นไม่ได้เอ้ยมาเต็มเลยมันชอบมาแถวเลนบับบูนี่แหละ เอาดิเอาดิเอามันสิเออเออเออ ได้เกาะเกิดมาแล้วครับได้ตายเกิดหนึ่งอึบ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 
You shall fear me.
อึบอึบอ่าต่อ เอาเฮดแตกไปก่อนอันดับแรกครับผมถ้าเซเลน่าแตกนี่รู้สึกดีใจมากๆเลยนะ เหลือเซเลน่าตัวเดียวครับผม
Protect the fairy forests.
ผมตีหลอดก่อนดีกว่า
People.
เฮ้ยว่าไงหลอด มาสู้กันหน่อย ยื้อยื้อไว้ ไม่ไม่ตีหลอดแล้วแล้วถ้าเกิดเราแตกหมดนี่คือจบเลยนะ อ่ะเปิดไว้กับอันติเอาเด้งเลือดได้เฉยนะ เด้งเลือดช่วย โอ้เปิดตี นี่นี่นี่ อีกยาวอีกยาวนานเลยเนี่ยศัตรูอ่ะเริ่มมาแล้วเริ่มโถมแล้ว ตรงนี้ในกรณีนี้ถ้าผมช่วยเพื่อนน่ะช่วยได้แต่ว่า
The fairy forest.
มันไม่มีคนกันหลอดเลยนะครับผมนะดูดีโอ้โหแตกกันยับเยินพะเนินพนานผมบอกแล้วว่าอย่าไปออกันตรงนั้นวิธีการเล่นน่ะมันผิดแล้ว ยืนออให้เขาแบบได้เปรียบนะครับผมเราต้องเนี่ยเราเคลียร์หลอดเนี่ยผมเหยียบเนี่ยเนี่ยเหยียบแคปเหยียบแคปเนี่ย เนี่ยเหยียบแคปมันไปเนี่ย คือให้แบบโอ้โหก็เอาเกิน ไม่โดน skill ไม่โดน เนี่ยลำบากตรงนี้แหละครับผม เป็นภาพเหตุการณ์ให้เราดูเป็นอุทาหรณ์นะว่าอย่าเล่นตามแบบนี้นะ ทีมหนึ่งคุณมีโอกาสเอาหลอดคุณรีบเอาหลอด เอาเต่าเอาหลอดเอาเต็มที่เลย นะครับผมอย่าเล่นอย่างนี้นะฮะมันเล่นยากนะครับผมดูดิ อันดับที่สองเลยนะครับผมถ้ามีหลอดให้เราไปเคลียร์หลอดนะ ถ้าศัตรูมันหาย อะไรอย่างนี้นะครับผมไม่งั้นตายแน่ผมบอกเลยไม่ไหวนี่ผมต้องเปลี่ยนของเลยเนี่ยดูดิเดี๋ยวเอาของอะไรดีวะ เฮ้ยตัดเลือดดีไหมเออตัดเลือดซ้ำซ้ำซ้อนอ่ะเออตีเร็วตัดปีกเอา damage ไปด้วย เล่นยากครับช่วงนี้เล่นยากดันไปก่อนอืมไม่สนแล้วเว้ย อ่ะเริ่มเล่นได้แล้วคราวนี้เป็นไง คือมันต้องเล่นเนี่ยมันต้องเล่นดันให้จบเนี่ยดันเลยครับดันดันไปเลย หลอดมันแตกไปแล้วแต่ว่า รีบดันเซเลน่าไม่มีอย่างเงี้ยผมสบายใจแล้ว เหลือตัวป่าผมไม่ได้กลัวนะป่าตัวเดียวนะ จัดเลย มันเหลือป่าใครนะอีกตัวหนึ่งเออฟังโก้มันแหละจบแล้ว <laughs> จบแล้วเรียบร้อยครับผมเนี่ยแหละครับเป็นเป็นการเล่นแบบว่าเออเล่นป่าให้ดูนะแต่ว่าวิธีการเล่นเขายังผิดพลาดอยู่นะเล่นเก่งเล่นเก่งผมยอมรับเล่นเก่งอยู่แต่ว่าอย่าไปเล่นอย่างนี้ครับไม่งั้นโอกาสแพ้สูงมากนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ